Never, never, never. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.
และนี่ครับคือ Top หก Miss Grand ลพบุรี สองพันยี่สิบห้า ขอเสียงปรบมือให้กับพวกเธอทั้งหกคนดังๆเลยครับ และตอนนี้ผมเชื่อว่า กรรมการหนักใจ ในการลงคะแนนครับ ขอเชิญผลคะแนนได้เลยนะครับ และตอนนี้ผลคะแนนอยู่ในมือของผมแล้วครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่า มีการเซ็นกำกับเรียบร้อยของทาง พี ดี ผลคะแนนชัดเจนและเป็นการบวกคะแนนกันแบบสดๆหน้างานครับ พี่การจะขอทำการประกาศตำแหน่งรองอันดับสองกันก่อน ซึ่งแน่นอนนะครับว่าในปีนี้ ซึ่งในปีนี้นะครับเราจะมีตำแหน่งรองอันดับสองนะครับ ทั้งหมด สี่ท่านด้วยกัน และจะเหลือเป็นสองคนสุดท้ายที่เป็นคู่จับมือ สองอำเภอสุดท้ายครับ ดังนั้น ตอนนี้จะประกาศรองอันดับสองกันก่อนเลย โดยที่ไม่เรียงตามลำดับคะแนนและไม่เรียงตามลำดับอำเภอแต่อย่างใดครับ ซึ่งรองอันดับสองจะได้รับเงินสดมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทพร้อมกับสายสะพายประจำตำแหน่ง รับช่อดอกไม้นะครับรวมไปถึง gift voucher ด้วย และคนแรกที่ได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับที่สอง มิสแกรนด์ลพบุรี สองพันยี่สิบห้า ได้แก่ มิสแกรนด์ ลำสนธิครับ และโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญนะครับสำหรับคุณกิติศักดิ์เชิดวิเชียรจิตนะครับผมจากร้าน ดีไซน์ ในการขึ้นมอบรางวัลนะครับ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์จากประเสริฐฟาร์มเมอร์ด้วย ช่อดอกไม้สวยๆนะครับจากร้านดอกไม้ใบตองลพบุรี gift voucher นะครับจากไอราบิวตี้ ได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับและนี่คือ รองอันดับสองของเราครับ ขอเชิญเลยนะครับสำหรับผู้มอบช่อดอกไม้นะครับผู้บริหารจากร้านดอกไม้ใบตองลพบุรีครับ นี่คือรองอันดับสองของเรานะครับกับน้องตู่มิสแกรนด์ลำสนธิครับ และต่อกันเลยนะครับกับ gift voucher นะครับจากร้าน ไอบาร์บิวตี้รวมไปถึงผลิตภัณฑ์จากประเสริฐบาร์เบอร์ครับ และต่อกันด้วยนะครับ gift voucher นะครับจาก Eyebrow Beauty ขอบคุณครับ และต่อเลยนะครับสำหรับรองอันดับสอง คนต่อไปได้แก่ Miss Grand Miss Grand อะไรดีครับ ผมเชื่อว่าไม่อยากให้เป็นอำเภอที่คุณเชียร์แต่ผมจำเป็นต้องประกาศนะครับรองอันดับสองท่านต่อไปได้แก่ Miss Grand ท่าหลวงลูกตาล ยินดีกับลูกตาลด้วยครับ แล้วโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญนายแพทย์วรวัฒน์แก้ววิเชียรนะครับและคุณโชคชัยมณีอนันตเศรษฐ์นะครับในการขึ้นมอบรางวัล ตัวแทนจากด็อกเตอร์แจ็คพลาสติกเซอร์เจอรี่นะครับ มอบเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท พร้อมกับสายสะพายครับ และจะต่อกันด้วยนะครับผม ผลิตภัณฑ์จากประเสริฐบาร์เบอร์รวมไปถึงช่อดอกไม้นะครับจากร้านดอกไม้ไปต่อลพบุรี ขอเชิญรับช่อดอกไม้ต่อเลยนะครับ จากร้านดอกไม้ไปต่อลพบุรีครับ ขอบคุณครับและต่อด้วยนะครับผลิตภัณฑ์จากร้านประเสริฐบาร์เบอร์ครับ และต่อกันเลยนะครับกับ gift voucher และผลิตภัณฑ์จาก Eyebrow Beauty ขอบคุณครับและยินดีด้วยนะครับผมกับน้องลูกตาลครับและต่อกันเลยนะครับกับรองอันดับสองท่านที่สามได้แก่ Miss Grand Miss Grand อะไรนะ Miss Grand ชัยบาดาล น้องนิกครับสุพิศราผ่องแผ้ว แล้วโอกาสนี้ครับขอเชิญนะครับสำหรับคุณ พบกฤษมั่นประเสริฐครับจากทางพากรจำกัดขึ้นมอบสายสะพายและเงินรางวัลครับ นี่คือรองอันดับสองของเราอีกหนึ่งคนนะครับ เป็นอีกหนึ่งนางงามมากความสามารถที่เสียงดีมากๆนะครับ ฝากเชียร์น้องสาวคนนี้ด้วยกับน้องมิ้นครับ และต่อกันเลยนะครับในการมอบช่อดอกไม้นะครับจากร้านดอกไม้ใบตองลพบุรี ขอบคุณดอกไม้สวยๆในค่ำคืนนี้นะครับจากร้านดอกไม้ใบตองลพบุรีบายคุณอุ๊ครับ และต่อกันเลยนะครับกับผลิตภัณฑ์จากประเสริฐบาร์เบอร์ เชิญเลยครับ และต่อกันด้วย Gift Voucher และผลิตภัณฑ์จาก iCloud Beauty ซึ่งแน่นอนนะครับว่าหลังจากมอบเสร็จแล้วสำหรับคนนี้นะครับ คนสุดท้ายจะเป็นคนที่ทุกคนตื่นเต้นมากที่สุดเพราะจะเป็นรองอันดับสองเป็นท่านสุดท้ายครับ จะเป็นใครกันนะที่จะได้จับมือในวันนี้และขอบคุณด้วยนะครับผมยินดีด้วยสำหรับน้องมิ้นจากชัยบาดาลครับ และรองอันดับสองมิสแกรนด์ลพบุรี สองพันยี่สิบห้า เป็นท่านสุดท้ายได้แก่ มิสแกรนด์ รองอันดับสองมิสแกรนด์ลพบุรี สองพันยี่สิบห้า มิสแกรนด์ อำเภอเมืองลพบุรี และโอกาสนี้ครับขอได้เชิญนะครับสำหรับผู้บริหารจาก ห้องเย็น ดอทคอม ในการมอบเงินรางวัลและสายสะพายครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าด้านหลังคือสองคนสุดท้ายนะครับ อดใจไว้สักครู่เดียว ต้องแสดงความยินดีด้วยนะครับกับน้องมิ้นนะครับศศินากลิ่นมาลัยกับรองอันดับสองมิสแกรนด์ลพบุรี สองพันยี่สิบห้า และต่อด้วยนะครับในการรับช่อดอกไม้ขอเชิญผู้บริหารจากร้านดอกไม้ใบตองลพบุรีครับ ขอบคุณด้วยนะครับและต่อด้วยผลิตภัณฑ์จากร้านประเสริฐบาร์เบอร์ และต่อด้วยนะครับ gift voucher และผลิตภัณฑ์จาก iCloud Beauty ครับ และนี่นะครับคือรองอันดับสองของเราเป็นท่านสุดท้ายนะครับที่รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทพร้อมสายสะพายและผลิตภัณฑ์รวมถึง gift voucher จากสปอนเซอร์ครับนี่คือมิสแกรนด์อำเภอเมืองลพบุรี มิ้นท์ ศศินา กลิ่นมาลัยครับ และตอนนี้ครับทุกท่านครับเราเหลือสองคนสุดท้ายขอเชิญทั้งสองคนกลางเวทีเลยครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าหนึ่งในสองคนนี้ จะเป็นผู้ครอบครองตำแหน่งสูงที่สุดในค่ำคืนนี้กับตำแหน่ง มิสแกรนด์ลพบุรี สองพันยี่สิบห้า เธอจะมีภารกิจและหน้าที่อันยิ่งใหญ่ในการเป็นตัวแทนจังหวัดลพบุรี ชีวิตเธอจะเปลี่ยนไปตลอดกาลครับ และวันนี้ นี่คือ มิสแกรนด์ ลพบุรี สองพันยี่สิบห้า ได้แก่ อำเภออะไรดีครับ มิสแกรนด์ ลพบุรี สองพันยี่สิบห้า ได้แก่ มิสแกรนด์ โคกสำโรง และต้องขอแสดงความยินดีกับน้องอุ้มด้วยนะครับภัทรานิษฐ์ แป้นจันทร์ มิสแกรนด์โคกสำโรงและนี่คือมิสแกรนด์ลพบุรี สองพันยี่สิบห้า และแน่นอนนะครับว่า รองอันดับหนึ่งจะเป็นมิสแกรนด์บ้านหมี่ น้องคุกกี้ธัญชนกแก้วปัชฌาย์ครับ และโอกาสนี้ครับผมก็ขอเรียนเชิญนะครับสำหรับคุณปราณทิพย์วีระจิตผู้บริหารจาก วาย เอส ดับเบิลยู Hotel ในการขึ้นมอบ รางวัลครับ และน้องยีนนะครับนันทนาพรดีสำโรงเป็นการเชิญมงกุฎ พ่อชวนมอบสายสะพาย รวมไปถึงน้องจีน่านะครับในการ เชิญกระเป๋านะครับซึ่ง Miss Grand ลพบุรี สองพันยี่สิบห้า จะได้รับกระเป๋าแบรนด์เนมจากทาง พี ดี ของเราด้วย และได้รับนะครับเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งแสน บาท มงกุฎประจำตำแหน่ง สายสะพาย ช่อดอกไม้ และ gift voucher และนี่ครับคือ มิสแกรนด์ลพบุรี สองพันยี่สิบห้า ขอให้ทุกท่านจำชื่อน้องสาวคนนี้เอาไว้ให้ดีเลย น้องอุ้ม ภัทรานิษฐ์ แป้นจันทร์ มิสแกรนด์ลพบุรี สองพันยี่สิบห้า ครับ และในซีนนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับถ่ายภาพร่วมกันกลางเวทีได้เลยนะครับ และแน่นอนนะครับว่า มิสแกรนด์ลพบุรี สองพันยี่สิบห้า จะได้รับเงินสดมูลค่า หนึ่งแสน บาท และแน่นอนนะครับว่ามงกุฎสวยๆเรือนนี้นะครับจากมงกุฎเพชรเรือนคุณชาย และขอเชิญด้วยนะครับสำหรับช่อดอกไม้สวยๆนะครับจากร้านดอกไม้ใบตองลพบุรีครับ และต่อกันเลยนะครับกับผลิตภัณฑ์จากร้านประเสริฐบาร์เบอร์ ซึ่งในช่วงนี้นะครับสปอนเซอร์ของเรานะครับต่อคิวเข้ารัวๆเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าหลังจากมงลงเรียบร้อยแล้วกับ Miss Grand ลพบุรี สองพันยี่สิบห้า พรีเซนเตอร์เอง สปอนเซอร์เอง สินค้าเอง สามารถเข้าได้เลยกับ Miss Grand ลพบุรี สองพันยี่สิบห้า ครับต้องแสดงความยินดีด้วยกับน้อง อุ้มของเรา และต่อเลยนะครับกับผลิตภัณฑ์ จาก iCloud Beauty ครับ และอีกหนึ่งรางวัลนะครับกับห้องพักสุดหรูนะครับที่โรงแรม วาย เอส ดับเบิลยู Hotel ลพบุรี บริเวณฟลอร์ชั้น ห้า นะครับ ยกให้กับน้องอุ้มทั้งฟล เลย ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับโรงแรม วาย เอส ดับเบิลยู Hotel ลพบุรี ใครมาลพบุรีไม่มาที่นี่ ไม่มาพักที่นี่ถือว่ามาไม่ถึงนะ บอกเลยว่าที่พักครบครัน สะอาดหรูหราสะดวกและราคาประหยัดมากๆครับ และนี่นะครับคือ Miss Grand ลพบุรี สองพันยี่สิบห้า อุ้ม ภัทรานิษฐ์ แป้นจันทร์ และตอนนี้น้องอุ้มขา เดี๋ยวเราเข้าสู่ช่วงของการประกาศรองหนึ่งและมอบรองหนึ่งกันก่อนนะครับ และหลังจากมอบรางวัลให้กับรองหนึ่งเรียบร้อยแล้ว ทุกๆกล้องเตรียมให้พร้อมครับกับ First Walk ของ Miss Grand ลพบุรี สองพันยี่สิบห้า และช่วงเวลานี้ นี่คือ รองอันดับหนึ่ง Miss Grand ลพบุรี สองพันยี่สิบห้า คุกกี้ ธัญชนก แก้วปัชฌาย์ โอกาสนี้ครับต้องขอเรียนเชิญคุณสุดารัตน์นะครับ จารุกมลกุล ผู้บริหารจากประเสริฐบาร์เบอร์ ขึ้นมอบสายสะพายและเงินรางวัลครับ ซึ่งรองอันดับหนึ่งนะครับจะรับเงินรางวัลมูลค่า สองหมื่น บาท พร้อมกับสายสะพาย ช่อดอกไม้ครับ gift voucher ขอบคุณด้วยนะครับ และต่อด้วยช่อดอกไม้สวยๆนะครับ จากร้านดอกไม้ลพบุรี ขอบคุณคุณอู๊ดด้วยนะครับ ดอกไม้ใบตองลพบุรีนะครับ ใครมาลพบุรีสั่งไว้ได้เลย สวยทุกปีจริงๆครับ และต่อมาเลยนะครับ ผลิตภัณฑ์จากประเสริฐบาร์เบอร์ และจะต่อด้วยผลิตภัณฑ์จากไอบราวบิวตี้ครับ ขอบคุณด้วยนะครับ เชิญเลยครับ และนี่คือรองอันดับหนึ่ง มิสแกรนด์ลพบุรี สองพันยี่สิบห้า คุกกี้ ธัญชนก แก้วปัชฌาย์ ยินดีกับน้องคุกกี้ด้วยนะครับ และตอนนี้ครับพี่ๆสื่อมวลชน ทุกท่านณที่แห่งนี้ณ วาย เอส ดับเบิลยู Hotel ครับ เตรียมกล้องให้พร้อมเลย ช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาสำคัญครับ กับ First Walk ของ Queen คนใหม่ของเรา กับ Miss Grand ลพบุรี สองพันยี่สิบห้า ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับเธอกับ First Walk อุ้ม ภัทรานิษฐ์ แป้นจันทร์ มิสแกรนด์ลพบุรี สองพันยี่สิบห้า ฝากกำลังใจกับน้องสาวคนนี้ด้วยนะครับ ที่เธอจะไปคว้ามงทองคำกับชาวลพบุรีให้ได้บนเวที Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบห้า และในช่วงเวลานี้ครับ มีอีกหนึ่งกำลังใจสำคัญ น้องสาวชื่ออุ้มไปแล้ว พี่อุ้มจะไม่ขึ้นมาได้อย่างไร ขอเสียงปรบมือต้อนรับ อุ้มทวีพร พริ้มจำรัส
I dreamed a dream when time
ซึ่งตอนนี้นะครับผมพี่อุ้มนะครับก็จะขึ้นมาให้กำลังใจพร้อมกับถ่ายภาพนะครับกับน้องอุ้ม ทุกคนเรียกให้ถูกนะ น้องอุ้มและพี่อุ้ม และนี่ครับคือทีม Miss Grand ลพบุรี สองพันยี่สิบห้า ขอเสียงปรบมือดังๆเลย และต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝากน้องสาวคนนี้และชื่อของเธอคนนี้ด้วย กับน้องอุ้ม ภัทรานิษฐ์ แป้นจันทร์ มิสแกรนด์ลพบุรี สองพันยี่สิบห้า ขอบคุณน้องอุ้มด้วยนะคะ ไม่ใช่อุ้มภัทรานิษฐ์นะ ขอบคุณอุ้มทวีพรครับ น่ารักมากๆ ขอเสียงปรบมือกับอุ้มทวีพร พริ้มจำรัดครับ และบนเวทีแห่งนี้ครับ เชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนด้านหลัง อยากจะแสดงความยินดีกับเพื่อนๆ ขอเชิญเลย และนี่คือลูกสาวของพ่อทวนของเราทุกคนทั้ง สิบสาม คนในปี สองพันยี่สิบห้า ทุกคนเก่งมากๆ และนี่คือผลงานของเราทั้งหมดในปีนี้ครับ รวมไปถึงขอบคุณด้วยสำหรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน พี่ๆสื่อมวลชน และทุกคนที่รับชมผ่านทาง YouTube Grand ที วี ฝากเชียร์น้องสาวคนนี้ด้วยนะครับ อุ้ม ภัทรานิษฐ์ แป้นจันทร์ มิสแกรนด์ลพบุรี สองพันยี่สิบห้า และวันนี้ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ มีความสุขไปกับเรากับ มิสแกรนด์ลพบุรี สองพันยี่สิบห้า ผมกันกันพิษ กิตติมิสกุลคงหมดหน้าที่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่บนเวทีหน้า และในค่ำคืนนี้ Have a grand night!